โอเคแบมบี้ chicken nugget กินเปล่า ไม่กิน chicken nugget นะ ไม่เอา chicken nugget นะ แมคโดนัลด์ chicken nugget นะเฮ้ย Are you serious? ไม่กินจริงอะเฮ้ย งอนอะไร งอนอะไรป้าเปล่า Are you mad at me? ฮะ It's chicken nugget. McDonald's chicken nugget. You don't want it? โอ้โห หมาเมินไก่ อื้อหือไม่กินไก่ครับท่าน Chicken nugget นะ อื้อหือเป็นที่มาของคำว่าหมาไม่แดกครับ แบมบี้ you don't want it? Chicken nugget. ไม่เอาหรอครับลูก You don't want it? Here, chicken nugget. ไม่เอา ไม่กิน งอน งอน แค่ไม่เล่นลูกบอลด้วยแค่นี้ ไม่กิน งอน ให้แบมบี้โอเค เดี๋ยวมาง้อใหม่ Chicken nugget ไม่เอาลูก You don't want that? Chicken nugget. ไม่กินจริงอะโอเค ถ้าไม่กิน chicken nugget เอาเฟรนช์ฟรายไหม เออ ไว้ให้ vegetarian นะเราอะหืมเฟรนช์ฟรายกิน แต่ไม่กิน chicken nugget หืมอ่ะ ลองใหม่ chicken nugget ไหม ไม่กิน เฮ้ยแมคโดนัลด์นะ Are you sure you don't want chicken nugget? มาคานมา คานเข้าเฝ้ามา